เก้าสิบเก้าว่าไปเก้าเก้าเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าเฮ้ยจงอางเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า ร้อยร้อยที่สองร้อย สามร้อยสามรอบว่าไปต่อสามรอบ สามรอบ สามรอบ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มาไปสามสิบสองรอบ สามสิบสอง สามสิบสาม ว่าไปสามสิบสาม สามสามพัน สามสิบสาม สามสิบสี่
ผ่าน
ว่าไปสามสิบสี่
สามสิบสี่
สามสิบสี่ผ่าน
พี่บอยครับ
สามสิบสี่
สี่รองครับ
สี่รองขาดรองแล้ว
สามสิบสี่
ผ่านสามสิบสี่
สามสิบห้า
ผ่านสามห้ารอบ
สามห้า สามสิบห้า
สามสิบห้าต่อลูกหัวแล้วต่อ
สามห้า
สามห้า
เออยังแพ้ด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
ยุบมาแล้ว
เออไอ้ต่อ
สามสิบหก
ว่าไปสามสิบหก
ผ่านสามหก สามสิบหก
สามสิบหกผ่าน
สามสิบหก
ผ่านไปสามสิบหกรอบ
สามสิบเจ็ด
นี่ก็เล่นยากเลยต้องแพ้เขาเดินมาเนี่ย
ใคร
ว่าไปสามสิบเจ็ด
ป่าโอ้โห เขาเล่นง่ายแต่ไม่มีคู่ใช่ไหมไม่เอา
สามสิบเจ็ด
แอะ สามสิบเก้า
สามสิบเก้ารอบ
ผ่านไปสามสิบเก้า สี่สิบผ่านสี่สิบ สี่สิบ
ต่อไป
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบเอ็ด
ต่อไปสี่สิบเอ็ดรอบ
สี่สิบเอ็ด
ผ่าน
สี่สิบเอ็ด
ผ่านไปสี่สิบเอ็ด
ต่อเลยครับสี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดมาที่สองสี่สิบเอ็ด
ผ่านสี่สิบเอ็ดรอบ
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง
ว่าไปสี่สิบสอง
สี่สิบสอง สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
ผ่าน
สี่สิบสอง
ไอ้เนี่ยเมื่อร้อยเจ็ดสิบขึ้นนะห้าร้อย
สี่สิบสาม
ผ่านสี่สาม
สี่สิบสาม
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบขึ้นนะห้าร้อยมา
สี่สิบสาม
ผ่านสี่สามแล้ว
เรือด้วยใช่ไหม อ่ะครับครับ สี่ร้อยสามมาร้อย สี่สี่
สี่สิบสี่รอบสี่สี่
สี่ สี่สี่
สี่สิบสี่
สี่สิบห้า
ว่าไปสี่ห้ารอบ
สี่สิบห้า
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 สี่สิบห้ารอบ
สี่ห้า
ผ่าน
ห้าสี่ห้า
สี่ห้า
มีตัวสี่ห้า
สี่ห้าเอาเถอะ
สี่ห้าสี่หก
สี่ สี่หก
สี่หก
ผ่านไป
สี่หก
ผ่านไปสี่หกรอบ
สี่หก สี่หก
สี่สิบหกรอบ
ผ่านไปสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด
ผ่านไปสี่สิบเจ็ดรอบ
สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด
ผ่านไปสี่สิบเจ็ดรอบ
สี่สิบเจ็ด
ผ่าน
ร้อยสี่สิบเจ็ดรอบ
ห้าร้อยห้าร้อยมือเล่นมา
สี่สิบแปด
ผ่าน
โอ้โหไปแล้วสี่สิบแปด
ผ่านไปสี่สิบแปด
สี่สิบแปด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า
ผ่านไปสี่สิบเก้า
เจ็ดสี่ต่อเจ็ดสี่
สี่สิบเก้า
สี่เก้าเจ็ดสี่ต่อ
ผ่านสี่เก้า
สี่เก้าเอ๊ะ สี่เก้า
ผ่านไป
ห้าสิบ
เฮ้ย
ห้าสิบ
เก้า
ห้าสิบ ผ่านห้าสิบ
ว่าไว้ห้าสิบรอบ
ห้าสิบ เจ็ดสี่ต่อเจ็ดสี่ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด
ผ่านร้อยห้าสิบเอ็ด
ผ่านห้าสิบเอ็ดโอ้ไป
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
สามหก
มาดิ
มาดิต่อเรากันต่อเลยนะมัดเอ้า
ห้าสิบสาม
ไปห้าสิบสาม
ลงทุนที่ก็สองร้อยนะห้าสิบสาม
ว่าไป
ห้าสิบสาม ผ่านไปห้าสิบสาม
ผ่านไปห้าสิบสาม
ห้าสิบสามสองหนึ่งต่อสองหนึ่ง
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่สองหนึ่งต่อสองต่อสอง สี่ร้อง
ห้าสิบสี่ผ่าน
ต่อเลยไปแล้ว
ผ่านไปห้าสิบ
ห้า
ผ่าน
ต่อเลยไปแล้ว ห้า
ผ่านไปห้าสิบห้า
ไอ้ต้อเหลียไอ้โคนโดนตบจัดไปต้อห้าสิบห้า
ว่าไป
ห้าสิบห้าสิบหกตัวสี่ร้อยใช่ไหม ตัวสี่นะ ห้าสิบหก
ผ่านไปห้าสิบหกรอบ
ไอ้เลี้ยงเลย ไอ้ต้อห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด
ว่าไปห้าสิบเจ็ด
ผ่านไปห้าสิบเจ็ด
ผ่าน
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด
ผ่านไปห้าสิบเจ็ดรอบ ห้าสิบแปดห้าสิบแปด
ห้า ห้าแปดมา
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ห้าสิบเก้าห้าสิบเก้า
ว่าไป
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
โอ้เข้าไปห้าสิบเก้า
ครับสวยมากแล้ว
ห้าสิบเก้ายังเข้ามาห้าสิบเก้า
เอาเถอะรอมานะคนนี้
หกสิบ
ผ่านไปหกสิบ
ผ่านหกสิบ
ถูกแล้วหกสิบ
ผ่านไปหกสิบเก้าหกสิบ ผ่านหกสิบ หกสิบเอ็ด
ผ่าน
ผ่านไปหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด
ผ่านไปหกสิบเอ็ดแล้ว
ต่อเลยกันหกสิบเอ็ด
หกสิบสอง ผ่านไปหกสิบสอง
ผ่านหกสิบสอง
หกสองผ่าน
หกสองผ่านหกสองหกสิบสอง
หกสิบสามหกสิบสาม
หกสิบสาม ต่อเลยกันเอา หกสิบสาม
หกสิบสาม
หกสิบสี่
ผ่านไปหกสิบสี่แล้ว
หกสิบสี่
หกสิบสี่ หกสิบสี่ผ่านไป หกสี่
หกสิบห้าผ่านหกห้า หกห้า หกสิบห้า หกสิบห้า
ว่าไปหกสิบหก
หกสิบหกเฮ้ย
มาดิ มาดิ
หกสิบหก หกสิบหก
ผ่านไปหกสิบหกแล้ว
ตัวไหน
วัดไปเลยขอ
หกสิบเจ็ด
ว่าไปหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดไปบอกเขาใจกลางเลย
หกสิบเก้า
หกเก้ามาหกเก้า หกสิบเก้า
ผ่านหกสิบเก้าแล้ว
หกสิบเก้าต่อเลยกันเอา
หกเก้า เจ็ดสิบผ่านไปเจ็ดสิบรอบ
ร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบ
สี่รอบ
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 โอ้สี่อะไร
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
ว่าไปเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
ผ่านเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด สี่ต่อสี่เจ็ดสิบเอ็ด
ผ่าน
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง
ผ่านเจ็ดสิบสองรอบ
เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองผ่าน
ต่อเลยกันเอา เจ็ดสิบสอง
ว่าไปเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสาม ผ่านไปเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม
ว่าไปเจ็ดสิบสาม
ต่อเลยกันเอาเจ็ดสิบสาม ต่อ
ต่อเลยกันเอา
เจ็ดสิบสี่
ผ่านเจ็ดสิบสี่รอบ
ผ่านไปเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบห้า
ต่อเลยกันเอาเจ็ดสิบห้า
ว่าไงว่า
เอาดิเจ็ดสิบห้า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่วะ
เอ็มไปเลยเอ็ม เจ็ดสิบหก ผ่านไปเจ็ดสิบหก
ผ่านไป
เจ็ดสิบหก
เจ็ดหกมา
ผ่านเจ็ดหก เจ็ดสิบหกโดยเรา
เจ็ดผ่านไป
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดมา
ผ่านเจ็ดเจ็ด
ไอ้กำลังเพชร ไม่ได้เรียกเลย
เจ็ดสิบเจ็ด
ว่าไปเจ็ดเจ็ด
ต่อเลยกันเอา เจ็ดสิบแปด
ผ่านไปเจ็ดสิบแปดผ่านไปเจ็ดสิบแปดรอบ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดแปด
ต่อเลยกันเอา เจ็ดสิบเก้า
ว่าไปเจ็ดสิบเก้ารอบ
เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า
ผ่านเจ็ดสิบเก้ารอบ
เจ็ดสิบเก้า
ว่าไปเจ็ดสิบเก้า ไปไหนนะ แปดสิบ
แปดสิบ
ผ่านไปแปดสิบ
ว่าไปแปดสิบ แปดสิบ
ว่าไป
ผ่านแปดสิบ แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดผ่านไปแปดสิบเอ็ดรอบ
ต่อเลยแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด
ว่าไปแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด
ผ่าน
แปดสิบเอ็ด
ว่าไปแปดสิบเอ็ดรอบแปดสิบสองผ่านแปดสิบสอง
ผ่านแปดสิบสอง
วิ่งไปเรื่อยๆแปดสิบสอง
ไปเรื่อยแปดสิบสอง
ทำไมว่าไปแปดสิบสาม
วิ่งไปเรื่อยแปดสิบสาม แปดสิบสาม แปดสิบสาม
ชักเช็ค อ่ะรอรถครับรอรถไปหน้าเราชักเช็คเลยครับ
แปดสิบสี่
รถไปหน้าเราชักเช็คเลยครับ
แปดสิบห้า แปดสิบห้า
ผ่าน
ผ่านแปดห้าไปเรื่อยแปดสิบห้า
ใครอยู่ก็กินข้าวต้มเนื้อเจ้าเดิมครับไม่แจกก็ลาวนะอ่าไป
ต่อเลยครับ
แปดสิบห้ารอบ
แปดสิบห้า
ผ่านแปดสิบหกผ่านไปแปดสิบหกแปดสิบหก
เอ๊ะวิ่งกันไปเรื่อยๆแปดสิบหก อย่ารู้แปดสิบหก
แปดสิบหก
หกไปแปดสิบหก
ที่
แปดสิบหก
แปดสิบหกรอบ
ย้าย
ไป
พันแล้วแปดสิบเจ็ด
ไป
แปดสิบเจ็ด
พันเดียวพันเดียวเอก
แปดสิบเจ็ด
ผ่านแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
ผ่านไป
วิ่งไปวิ่งมาต้มเนื้อแม่แจ๋นหมดไปหม้อแปดสิบเจ็ด
ว่าไป
ต่อเลยก็เล่า
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบแปด
ผ่าน
ผ่านแปดสิบแปด
ว่าไปแปดแปด
แปดสิบแปด แปดสิบแปด
ผ่านไปแปด
แปดสิบเก้า
ว่าไปแปดเก้า
แปดเก้าแปดสิบเก้า
แปดเก้า
แปดสิบเก้า แปดสิบเก้า
ผ่านแปดเก้า แปดสิบเก้า เก้าสิบ
โลกอะไรมาหรือเปล่า เก้าสิบ มาของเราพันเดียว
เก้าสิบเอ็ด
เจ็ดเจ็ดพัน เก้าสิบเอ็ดรอไอ้สองต่อสองหนึ่งไอ้น้องรอกันเลย มีตังเอาร้อย
มี
เฮ้ย
เก้าสิบสอง
ขายข้าวขายข้าวมันปูดิ ไม่มีตังค์นะ
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองสองต่อสอง
วิ่งไปเรื่อยๆอีกสามร้อยยากัน
สองต่อสองหนึ่ง เอาเลยเอา
เก้าสิบสี่แล้ว
เก้าสิบสี่
ต่อไปเก้าสิบสี่
ไอ้ก็ขาดนะเราอีกพันหนึ่งเป็นสองพันเอกสองพัน ไอ้ก็อีกสองพันนะ
เก้าสิบห้า
เป็นสี่พันหรือสองพันเก้าสิบห้า
ว่าไปเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า
ว่าไปเก้าห้ารอบ
เก้าสิบห้า ไอ้ก็เป็น
เก้าสิบหก
ห้าพันใช่ไหม
เก้าสิบหก
ไอ้พันหนึ่งไม่มี
เก้าสิบหก
เก้าสิบหก
ผ่านเก้าสิบหก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก็เสียหมื่นห้านะ
อาจารย์ลองอีก เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด
ว่าไป
โอ้โหมึงที่ห้ามึงนี่วิ่งไปต่อขายที่เลยเหรอ สองต่อสอง
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดเก้าแปดเก้าแปด
เก้าแปดแล้วครับ
สองหนึ่งต่อสองหนึ่ง เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด
แกสองข้างยัง
เก้าสิบเก้า
ว่าไปเก้าเก้า
เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าไอ้จงอาเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า
ร้อย
ร้อยที่สองร้อย
วิ่งไปเรื่อยๆอีกสามร้อยครับอย่า
สองร้อยประมาณ
อ่าวิ่งไปเรื่อยๆครับอีกสามร้อยครับเดี๋ยวอย่ากันนะ
หนึ่งรอบ
ป่าไปหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ หนึ่งประมาณหนึ่งรอบ สามรอบ สามรอบสามรอบ ป่าไปต่อสามรอบ สามรอบ สามรอบ
All right, you ready?
Street Fighter six.